ตุ๊กเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ช่องรถสวยมือสอง by ตุ๊กเพชรยนต์ค่ะ พบกับตุ๊กอีกครั้งนะคะ ในการรีวิวและอัปเดตรถเข้าใหม่ของทางบริษัทเพชรยนต์บริษัทที่จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้ และวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ รถที่ตุ๊กเลือกมารีวิวให้คุณลูกค้าทุกท่านได้ชม ก็จะเป็นเจ้า Nissan Note นะคะ ที่อยู่ข้างหน้าตุ๊กคันนี้เลยสำหรับเจ้า Nissan Note คันนี้ทางบริษัทตั้งราคาขายไว้ที่ 379,000 บาท เป็นรถปี 2018 มาพร้อมกับระยะการใช้งานเพียง 81,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ เรามาดูรายละเอียดรอบๆรถไปพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยนะคะ เจ้า Nissan Note คันนี้ค่ะจะเป็นรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลย ผิวพรรณสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับโคมไฟคู่หน้าค่ะ เป็นโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนิสสัน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใด ๆ เลย เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆกันไปเลย มาพร้อมกับกระจังด้านหน้า สีดำนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมเส้นใหญ่ ๆ แบบนี้มาพร้อมกับโลโก้นิสสันสวยๆ โลโก้อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ โคมไฟคู่หน้าสวยๆทั้งคู่เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใด ๆ เลย กันชนด้านหน้าค่ะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย สวยๆกันไปนะคะ มาพร้อมทะเบียน 2ขอไข่ยอยักษ์1630 กรุงเทพมหานครค่ะ กันชนด้านไม่มีริ้วไม่มีรอยใด ๆ เลย สวยๆกันไปเลย มาดูส่วนของโครงสร้างด้านข้างตัวรถกันบ้างฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนิสสันค่ะ จะเป็นแม็กอลลอยสภาพสมบูรณ์สวยงามค่ะ แม็กขนาด 15 นิ้วนะคะ ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาท เจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยค่ะ ส่วนของซุ้มล้อ โช้คยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจนค่ะ ตัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย สวยๆกันไปเลยค่ะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย เจ้า Nissan Note คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันค่ะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้อยู่ครบนะคะ สติกเกอร์เห็นชัดเจน มาพร้อมกับที่จับประตูสีโครเมียมค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ส่วนของซุ้มล้อด้านหลัง จะได้แม็กอลลอยจากโรงงานนิสสันเช่นกันค่ะ สภาพแม็กสวยงาม ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาท ไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลย ซุ้มล้อสะอาดสะอ้านค่ะ ตัวน็อตอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็น รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะสำหรับเจ้า Nissan Note คันนี้ มาดูส่วนของห้องโดยสารกันบ้าง ลูกค้าจะได้ห้องโดยสารนะคะ จะตกแต่งด้วยสีดำค่ะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำ สภาพสวยๆแบบนี้เลย มีตกแต่งด้วยผ้าสีเทานะคะ ทุกอย่างไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆ มาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วที่เปิดปิดกระจกทั้ง4ด้านแบบอัตโนมัติ ติดตั้งลำโพงคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อย มีชั้นวางแก้วน้ำขวดน้ำให้1ช่องค่ะ น็อตซอกประตูสวยงามเดิมๆ รอยแต้มสีอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์ไม่มีร่องรอยการแกะเกาไม่มีรอยถลอกใดๆเลย น็อตอยู่ครบค่ะ สวยงาม เหลี่ยมคมทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะคะ มาดูส่วนของพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยจะได้แบบหุ้มหนังนะคะ มัลติฟังก์ชัน มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายเข้าออกได้ที่ตัวพวงมาลัยค่ะ สภาพของพวงมาลัยไม่มีบอบช้ำนะคะ ไม่มีสึกไม่มีหลอเลย สวยๆกันไปเลย แอร์ที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบแอร์กลมๆแบบนี้เลยนะคะ หมุนปรับระดับได้ 360 องศา ติดตั้งหน้าจอ เครื่องเล่นวิทยุ CD MMF AM FM นะคะ เสียบช่อง USB AUX ได้พร้อม แอร์จะเป็นแอร์แบบออโต้ค่ะ control ได้แบบนี้เลย มาพร้อมกับเกียร์ ออโต้นะคะ ดีไซน์แบบตรงๆแบบนี้เลยนะคะ หัวเกียร์ เป็นหนังค่ะ ไม่มีสึกไม่มีหลอค่ะ มีช่องวางแก้วน้ำให้2ช่องค่ะ ตรงกลาง เป็นเบรกมือนะคะ แบบมาตรฐานจับถนัดมือค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำตัดด้วยสีเทา สภาพของเบาะไม่มีรอยขาดรอยชำรุด สวยๆกันไปเลย พื้นพรมอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ที่กันแดดฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไฟใช้งานได้ปกติค่ะ ที่บังแดดฝั่งคนขับ มีกระจกมาพร้อม ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยการขีดเขียนใดๆเลย สวยๆกันไปเลยนะคะสำหรับเจ้า Nissan Note คันนี้ เรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังค่ะ จะเป็นห้องโดยสารที่กว้างๆแบบนี้เลย เบาะผ้าสีดำเช่นกันค่ะ สภาพเบาะสมบูรณ์สวยงามนะคะ พื้นพรมสะอาดสะอ้าน ที่นั่งกว้างๆแบบนี้เลย สวยๆกันไปเลยนะคะ มีสาย safety belt มาให้พร้อม มีช่องเก็บเอกสารให้1ช่องค่ะ ตัวน็อตซอกประตูสวยงามค่ะ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม ไม่มีรอยบิ่นนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนใดๆเลย มีลำโพงคู่หลังมาให้1คู่ค่ะ ช่องวางแก้วน้ำให้1ช่อง สวยๆกันไปเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้เลย รถปีใหม่ไม่แค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคา 379,000 บาท ลูกค้าซื้อไปรับรองได้เลยค่ะว่าคุ้มค่าแน่นอน มาดูส่วนของด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านหลังนะคะของเจ้า Nissan Note คันนี้มาพร้อมกับโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานค่ะ โคมไฟยังสวยๆแบบนี้เลย ติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อย กันชนด้านหลัง สวยงามค่ะ โลโก้อยู่ครบนะคะ สามารถเปิดด้านหลังได้ด้วย เบาะพับเก็บได้นะคะ มีห้องเก็บของให้ด้วย ดูความเรียบร้อย ล้ออะไหล่อยู่ครบนะคะ กระเป๋าเครื่องมืออยู่ครบ โครงสร้างเดิมๆแท้ๆเลยทั้งคัน เบาะพับได้นะคะสำหรับเจ้าโน้ตคันนี้ มาดูตัวน็อตกันบ้าง อยู่ในสภาพสมบูรณ์ค่ะ สวยๆกันไป โครงสร้างเดิมนะคะ ทั้งคันเลย น็อตอยู่เหมือนเดิม รอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างเห็นชัดเจนค่ะ รอยแต้มสีจากโรงงานยังเห็นชัดอยู่เลย เรามาดูส่วนของโครงสร้าง อ๋อ ลืมบอกไป คันนี้ติดตั้งกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้พร้อม เรามาดูโครงสร้างด้านซ้ายกันบ้าง โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะสำหรับเจ้าโน้ตคันนี้สวยๆกันไป ล้อสวยงาม ตอนนี้ทางบริษัทเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้ามากมายหลายอย่างเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ0 บาทสามารถออกรถได้นะคะ เตรียมเอกสารมาให้พร้อมวันเดียวออกรถรับรถกลับบ้านไปได้เลย ออกได้ออกง่ายได้ทุกอาชีพค่ะ โทรมาปรึกษามาพูดคุยกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 094-742-6035 สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนะคะ สอบถามการจัดไฟแนนซ์ หรือจะสอบถามเรื่องดอกเบี้ยนะคะ เรื่องเครดิตโทรมาสอบถามกับตุ๊กได้นะคะ ที่เบอร์ 094-742-6035 หรือ add ID Line ตุ๊กก็ k.took23 ค่ะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าสภาพของเขาสมบูรณ์สวยงามจริงๆ ตัวน็อตทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย หรือลูกค้าจะสะดวกเข้ามาดูรถนะคะ มาทดลองขับนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีค่ะ แม็กทั้ง 4 ล้อเลย ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทยังสวยๆอยู่เลย โช้คมีรอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจนนะคะ สวยๆทั้งคันเลย โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันเลยนะคะสำหรับเจ้า Nissan Note คันนี้ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเดิมแท้นะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำห้องผู้โดยสารที่สะอาดสะอ้าน พร้อมใช้งานออปชั่นมาพร้อมมาเต็มกันเลยนะคะ ฝากไปด้วยกับเจ้า Nissan Note คันนี้นะคะ 1,200 ซีซี รถปี 2018 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาท ต่อไปตุ๊กจะพามาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะของเจ้า Nissan Note คันนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 1,200 ซีซี 79 แรงม้า สภาพเครื่องยนต์ก็สวยๆแบบนี้เลย สำหรับเจ้า Nissan Note คันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน เครื่องยนต์เขาแค่ 1,200 ซีซีเองเหมาะ มากนะคะ ตอบโจทย์ในยุคน้ำมันแพงค่ะ สภาพเครื่องก็สวยๆ ตัวน็อตอยู่ครบค่ะ คานด้านหน้าตรงๆแบบนี้ไม่มีคดไม่มีงอใดๆเลย รอยจุดรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังเหมือนเดิม รับรองได้เลยนะคะว่าไม่มีการตัดแต่งเครื่องยนต์ใดๆเลย ตัวน็อต ครบค่ะสมบูรณ์ รอยเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยงาม รอยเหรียญบาทรอยกลมๆสติกเกอร์โลโก้มอก.อยู่ครบค่ะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบค่ะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านสวยงามไม่มีคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่อง รอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจน สวยๆกันไปเลยนะคะ แผ่นเพจไม่มีการขยับเขยื้อนแผ่นเพจเห็นชัดเจนค่ะ สามารถตรวจสอบเลขเครื่องเลขตัวถังได้เลย ทวนอีกครั้งนะคะสำหรับเจ้า Nissan Note คันนี้นะคะ เป็นปี 2018 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาท มาพร้อมกับระยะการใช้งานเพียง 81,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามมาพูดมาคุยกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 094-742-6035 หรือ @ID Line ตุ๊ก k.took23 สะดวกเข้ามาดูรถตัวจริงก็ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีนะคะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถฝากข้อความหรือเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ตุ๊กจะติดต่อกลับไปค่ะ สวยๆกันไปเลยนะคะ ก่อนจบการรีวิวในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กและก็ไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ